สั้นขากลับบ้าน กลับมาจากบ้านน้องกิฟนะพี่น้องเอ้ย เราก็มา แย่ไข่มดแดงนะ ขึ้นก็โกกว่า ไปหาแย่ไข่มดแดง ดูเหมือนเจ้าทำเบามันเกินมันไม่ลง
อ้ายเฮ้ยเจ้าก็พูดมันนางกระตูม
คือมันหล่นไปหมดแล้วน่ะ
มันจะทะลักเลยทำแรงเลย เจ้าก็ได้
เหมือนมันไม่หล่นนะเหมือนมันหล่นข้างล่างหมดนั่นน่ะ มันยังเหลืออีกเยอะอยู่ แย่ไปเรื่อยๆเอ้ยนี่เนี่ยรังนี่นะ
ก็เห็นแล้ว
โอ้นะเดี๋ยวค่อยโชว์ฝีมือรังนี่นะ
เพราะว่ามันทะลักหมดแล้ว
เดี๋ยวโชว์ฝีมือ รังใหญ่ต้องโชว์ ฝีมือดี นี่ก็เป็นบ้านหลังที่เราเคยมารีวิวสวนเกษตรพอเพียงนะทุกท่าน ผมเคยมาถ่ายแล้วรอบนึงนะ บ้านคุณลุง ลืมแล้วแกชื่ออะไร เดี๋ยวผมจะโชว์เองรังนี้
เอาอันนี้ออกก่อน เอาไม้ออกก่อน
เดี๋ยวโชว์นะทุกท่าน เฮ้ยเจ้ามาตะเละ
ไม่ได้แต่แล้วเอาสิเจ้าจะแย่ก็แย่สินี่แย่ทางนี้เดี๋ยวมันจะหู
มัน
นี่
เหมือนรังมันทำมาใหม่ๆเลย มันมีหรือเปล่าไข่มัน
เอามีสินั่นไงแทงขึ้นไปดีๆ โอ้เบื่อเจ้านี่พูดมากเวลา นั่นไง หล่นออกหมดเลย
หมดเลยเหรอ
ทิ่มขึ้นอีกดี
มันสุดแล้ว
หกเอาไหม หกอ่ะ หนักกว่าค่อยอีก พอแล้วมันทำแบบนี้นะมันไม่ได้หรอก
เห็นไหมถ้าไม่ได้ค่อยนี่มันไม่ได้เยอะขนาดนี้หรอกนี่
ถ้าเจ้าจะทำ ถ้าทำจะทำแรงอ่ะ มันเปื่อย ค่อยไม่อยากให้ทำเพราะพี่กษัตริย์มัน
โอ้รังข้างในสวนเขานี่ใหญ่ดีเนาะ
โอ้ยอย่าไปยุ่งเขาเลย
ไปแล้วนะหนึ่งรังนะทุกท่าน
อันนี้ข้างๆก็คือลูกดู
สวัสดีนะเราก็ยังไม่ถึงไหนนะท่าน ก็ยังมาทะเลาะกันเรื่องไข่มดแดงอยู่ หาว่าผมไม่ช่วยนะ เวลากินเยอะกว่าเพื่อนอะไรประมาณนี้
โอ้ค่อยแทบจะไม่ได้กินเนาะ
เจ้าแทบจะไม่ได้กิน
แม่มันนำกินของเราเยอะแยะเลย มาตกนี่ก่อน
เดี๋ยวค่อยกำลังหาไม้อยู่ใจเย็นๆให้มดแดงมันกัดเล่นไปก่อน
คอยไม่ได้ดังใจใครเลยแต่ไหนนี่
กำลังหาไม้อยู่ อะไรมันอยากจะได้ดังใจขนาดนั้น อ้าวตั้งใจ
สตะเร่งเลยล่ะกระเด็นล่ะเวลาตะล่ะควายตา
ไม่เห็นมีไข่เลย
เอาทำดีๆไม่มีได้ยังไงมันก็ตกอยู่เมื่อกี้นี่
นี่บ่
นั่นไงก็ไม่
ไข่เม็ดนี่บ่
ค่อยจะเอาตกนะเยอะแยะเลย
นี่บ่รังนี่บ่
กลางทาง นะ
รังนี่ก็แย่บ่
เอากล้องจะหลบก่อน จะหลีกรถเขาหรือเปล่าน่ะ
ไม่ได้ลีกแล้ว ตอนนี้เราก็กำลังจะแย่รังที่3รังที่4นะทุกท่าน ไข่มดแดงเป็นอาหารที่อร่อยนะ FC หลายท่าน บอกว่าไม่เคยกิน นะไม่รู้ว่ามันรสชาติเป็นยังไง ให้ FC เนี่ย เปรียบเทียบเนาะ ไข่มดแดงเนี่ยรสชาติมันจะเป็นเหมือน อะไรอะ มันก็เหมือนไข่มดแดงอะไรทุกท่านไม่รู้จะเปรียบกับอะไรมันไม่มีอะไรเหมือน ไว้ง่ายมันของดีราคาแพง หาซื้อไม่ได้ง่ายๆนะทุกท่าน
โอ้ย
นะคอยช่วยหรือเปล่า
เดี๋ยว
นะ เจ้ารองไว้อย่างนั้น มันตรงเป้าหรือเปล่า
ไม่รู้
ตรงหรือยัง ตรงแล้วเยนะ ค่อยๆใช่ไหมเจ้าจะพูดอย่างนั้นใช่ไหม ไม่มีไข่เลย
นี่นั่นไงกำลังออก
ทำไม สงสัยมันเพิ่งจะทำรังใหม่มันไม่ค่อยมีไข่เท่าไหร่
เอาล็อกทั้งนั้นล็อก เอารวงออกให้ค่อยหน่อยดิ เอารวงมันดี มันเติมมาออกสิเห็นไหมน่ะไม้น่ะ เอานี่มาแย่ไหมแย่ถึงไหม อยู่ไหนไม้เจ้าเมื่อกี้นี่
โอ้
ฮะ ถึงหรือเปล่า
อันนี้บ่ เดี๋ยว ดูก่อน เจ็บแสบทรมาน ไม่น่าละวิศวะถึงไม่อยากจะไม่เย
ไม่แย่ได้ไงวันนี้เขาก็ไป แล้วก็พูดไปเนาะ
มัน เหมือนมันไม่มีนะ มันเรียงแล้ว ก็ไปหาต่อนะท่าน เข้าไปในป่าละเมาะป่าลึกนะฮะข้างทางเป็นป่าดงดิบนะพี่น้อง โอ้ผมโดนมดแดงกัดเพียบเลย โอเค ตอนนี้ก็กำลังเกาอยู่ นะทุกท่าน เจ็บแสบทรมานเหลือเกิน เราไม่เจอเห็ดเผาะนะพี่น้องเอ้ย นี่ เจอเห็ดเผาะ สองลูกนะ เจอเห็ดเผาะนะพี่น้องเอ้ย โอเคยังไม่กิน ยังไม่ถึงร้น โอ้โหมดแดงกัดเพียบเลย เอาไม้บ่ ในระไม้ทิ้งไว้ไหนแล้วเมื่อกี้นี่ เอานี่ไม้นี่
เอาละเอาขึ้นละเอาขึ้นละ
แนวแล้วบ่ <laughs> โดนมดแดงกัด ทรมานมากเลยดูท่าทาง เจ็บปวดรวดร้าวไปย้ายที่ เอาที่มันโล่งๆหน่อย โอ้ตรงนี้ในอนาคตน้ำกัดเซาะเยอะขึ้นเยอะขึ้นถึงถนนแล้วนี่5 ปี 10 ปีมีโอกาสถึงถนนตรงนี้ น้ำเซาะเรื่อยๆเลย โอเคครับผม ย้ายสถานที่ทำการนะพี่น้อง ลัดเลาะไปเรื่อยๆตามถนนหนทาง ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ